โรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลครับนี่ ทีมงานของโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลขออภัยครับทีมงานของสุรินทร์ภักดี นะครับก็มีเซียนป๋องครับเป็นผู้ดูแลน้องตูนซ้อมที่ค่ายมวย โรงเรียนสุรินทร์ภักดีนะครับ ส่วนบัวขาวววัฒนะครับทีมงานของเจมลี่ครับนี่ จากโคราชนะครับ ทุนการศึกษาคู่นี้ครับ 2,000 บาท ลงกรุงศิษย์แจ็คมวยไทยกับเด่นอีสานสจทองคำแจ้งทุนการศึกษาด้วยนะครับ คู่ต่อไปนะครับ หลานเชียงสงกับเพชรน้องแนนเตรียมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เพชรแสงทองกับศักดิ์สมิงก็เตรียมไว้ครับ
ตอนนี้ทางเวทีมวยเรามี กระเพาะปลามาบริการให้แก่ ลูกๆหลานๆนักมวยพี่น้องชาวมวยนะครับอยู่ด้านหลังทางนี้ครับอยู่ทาง ด้านหลังเวทีมวยตรงนี้ครับทางด้านตรงนี้
ตอนนี้โรงทานเรามีกระเพาะปลาไว้บริการนะครับใครอยากทานก็เดินไปข้างหลังนะครับตรงป้ายสมาคมนะครับพี่น้องชาวมวย
แจ้งไปยังทีมงานหลงกรุงศึกแจ็คมวยไทยนะครับให้เก็บมาที่ 2,000 บาท เดนิสารสจทองคำนำมาวางแล้วครับ 2,000 บาทนะครับ ก็สู้กันที่5 ยกนะครับคู่นี้ครับ เป็นมวยในรายการนะครับกรรมการอีกท่านหนึ่งครับท่านชาวรัตน์ราชกิจนะครับ ถึงแม้จะเกษียณอายุราชการแล้วก็ยังมาให้กำลังใจอยู่ ยังมาดูมาชมกันอยู่นะครับขอบคุณท่านมากนะครับ ชาวรัตน์ ราชกิจนะครับ โอ้ยินดีครับต้อนรับครับ ป๋าเลือดเรืองชัยครับนี่จากจอมสร้างครับ มวยที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับนี่70 กว่าปีแล้วนะครับอายุท่าน สุขภาพยังแข็งแรงอยู่นะครับ
สวัสดีท่านสวัสดีพี่น้องแฟนมวยทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 5 ธันวาคม งานยกย่อง เชิดชูเสาหลักเมืองสุรินทร์ครับ ต้อนรับนะทีมงานผู้มีเกียรติหลายท่านครับตอนนี้ ครอบครัวของกีฬาสยามเจเจี๊ยบและก็คณะหลายท่านนะครับอยู่ด้านบน ก็จะทยอยแนะนำให้รู้จักครับ อาจจะมาช้าหน่อยครับเพราะติดนะรถติดไฟแดง มวยหญิงนะครับ น้ำเงินก็ได้เปรียบความต่ำ แดงเสียเปรียบความเตี้ยแต่ได้เปรียบความสูงครับ กรรมการอาจารย์กิตศักดิ์ศรีแก้วครับ บรรยากาศนะครับวันนี้ไม่มีฝนบางที่อาจจะมีฝนบ้างบางแห่งบางที่ โอ้ยจับยกเลยโอ้โห แข็งแรงมากครับ มวยหญิงนี่เจ๊เจี๊ยบจิรภากีฬาสยามบอกชอบครับชอบ ชอบชอบชอบเอาแล้วครับเปิดทั้งร้านอาหาร ที่สุรินทร์ แล้วก็ตอนนี้ก็ผู้ดูแล ประสานมวยครับ ยก3ครับมาดูกันเลยครับ เตี้ยหรือสูงไม่มันไม่สำคัญนะอยู่ที่ ความพร้อมนะอาวุธมวยไทยครับต้องเสริมนิดหนึ่งครับ เพิ่มยังไงเอ่ยเติมหมัดเติมศอกจับยกทีนี่ พอจับได้ก็พยายามจะเกี่ยวขาล่างครับ จังหวะการยืนก็จะเสียความสมดุล ถีบเมาหันหลังให้แบบนี้โอ้ยโอ้ยยาก่อนแยกก่อนแยกก่อนครับ จังหวะมันหลวม วันนี้ผู้มีเกียรติมากันหลายท่านทีเดียวครับ วันที่ 10 ถึง 20 ธันวาคม นะสรินเกม การแข่งขันนะวอลเลย์ เยาวชนชายแดนภาค 3 20 จังหวัดนะ จะมาแข่งขันที่สุรินทร์หลายประเภทกีฬาครับหลาย สถานที่ทีเดียวครับ รอบๆในตัวเมืองสุรินทร์แล้วก็มีที่ตามอำเภอบ้างครับ ในส่วนของกีฬาแต่ละประเภทเดี๋ยวจะได้ แจ้งให้ทราบครับว่าเรื่องของมวย จะไปแข่งขันกันที่ไหนเพื่อจะได้ไปติดตามชมให้กำลังใจครับ ยินดีนะกับผู้ที่ได้รับเกียรติบัตรนะ เป็นการเชิดชูยกย่องท่านที่ ได้สร้างคุณงามความดีให้กับทางจังหวัดสุรินทร์ ให้ลูกหลานนะได้ ชื่นชมและก็นำแบบอย่างที่ดี ของท่านเหล่านั้นที่ได้รับ รางวัลแต่ละปี ได้เป็นแบบอย่างที่ดี ในการปฏิบัติตน ต่อมีชื่อนักมวย อยากได้โนมอยากได้กระสอบทรายไปเลยลงไปเลยที่กีฬาสยามแห่งเดียวอ้าวยกสี่ครับ น้องตูนบัวขาว แข้งหน้าแล้วอ้าวจับได้ยกที ยังทันแน่นี่ขอโทษดีมาก ยังไว้ครับเดี๋ยวฟาว น้องตูนแดงครับบัวขาวน้ำเงินจัดจ้านเหลือเกินบัวขาวววัฒนะของทีมงานเจมริวัฒนยาเป็น นะครับคนแคนาดาครับแต่ก็มามีสามีที่ นะโคราชนี่สร้างมวยครับโอ้ ดูวางแข้งครับวางแล้วก็คาเลยครับ ไม่ให้น้องตูนนี่ได้ทำอะไรได้เลยครับบัวขาว นี่ เจ้าเล่ห์เหลือเกิน น้องตูนเตะมาจับขาแล้วไม่ยกไม่ได้ครับนี้เอาละโดนบ้างแล้วบัวขาวโดนบ้างแล้วน้องตูนเดิน รีบมารวบตีได้ไหมโอ้ บัวขาวกดไว้เลยครับกดแน่นไว้เลย ทำให้จังหวะการตีนี่ลำบากครับ ยกตีลำบาก ขยับมาเอ้าไม่มีจังหวะครับน้องตูน แข่งซ้ายหน้า ขวาครับติด หัวเข่าของบัวขาว บัวขาวแม่ขวา แหลกกันครับ แหลกกันคนละทีดัดไปเอ้านี่น้องตูนขยับวางขวา นี่ครับ มุ่งมั่นเหลือเกินน้องตูนเตะซ้ายคู ยังปลายแข้งครับเสืบยังไม่ลึก นี่ทีมงานจากตำบลแกใหญ่บ้านแกน้อยก็มาเชียร์กันเยอะเลยครับแดงนี่ ส่วนบัวขาวที่มาจากพุทไธสงที่มาจากโคราชก็มาเชียร์กันเยอะทีเดียวเช่นกันเอ้านี่เอ้ยนี่ ทุกทีเลยครับแม่พอจับได้เกี่ยวยก นิดเดียวครับจะไม่ ความสมดุลเสียจังหวะไปเลย เอามือครับ บัวขาวนี่เอ้า แข่งของน้องตูนยังมาก็เอาบัวขาวก็ได้มวยสากลแห่งประเทศก็ทราบว่าท่านเดินทางมาถึงแล้วเช่นกัน ผู้การโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์นั่นเองครับ ของครูเจียรศักดิ์วงศรีอ้าวยกที่5ยกสุดท้ายครับดูว่าฝ่ายไหนจะทำได้ชัดเจนกว่ากัน บัวขาวทีบ นี่ถอยมา ดักได้น้องตูนเตะครับบัวขาวจับได้แม่ดิ ล็อกพยายามจะล็อกเลยก็ตีไม่ได้ครับ แข้งกับหมัดอ้าวมีหมัดมีแข้งตามบัวขาว จังหวะที่น้องตูนพยายามเตะมาน้องตูนก็วันนี้ก็ซ้อมมาดีครับแข็งแรงไม่มีหมดนะครับแต่จังหวะนั้นก็บัวขาวจังหวะนะจังหวะ นะเพราะว่า มีโอกาสนะ มีโอกาสจังหวะ ยกนี่เฮ้ยพอยกไม่ได้โดนเหมือนกันครับโอ้โหนี่กดได้ตีได้ โอ้โห นี่ยกสุดท้ายครับ แหมนี่ยุ่งเหมือนกันครับเดิน ยังไม่สิ้นสุดครับดูยังมีโอกาสอยู่ครับ โอ้นี่เดินให้น้องตูนเดินทีมงานของโปรเจกต์สั่งลุยครับไม่ต้องจ้องไม่ต้องจ้องเดินอย่างเดียว เกียร์หนีเกียร์ถอยไม่มีต้องเกียร์เดินหน้าอย่างเดียว เดินบัวขาวดักน้องตูนเดิน โอ้โห โอ้ โอ้โห ตีเข่าได้สองดอกแม่เนี่ย ก่อนถั่วจะสุกงาก็ไม่ก่อนหรือเปล่าครับ นี่ มาในช่วงโค้งสุดท้ายครับมาแซงเอาช่วงที่ บริเวณโค้งรถไฟจะเข้าตัวเมือง เร่งแซงผ่านไม่ผ่านครับ โอ้โหหวาดเสียวโอ้โหอ้าวหมดยกนี่เป็นความน่ารักของน้องทั้งสองคนนะครับนี่ไม่มีในกติกานะครับ ไม่มีในกติกาการให้เกียรติซึ่งกันและกันให้เกียรติคู่ต่อสู้เป็นสิ่งที่สำคัญการมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับเป็นน้ำใจนักกีฬาครับกิติศักดิ์ศรีแก้วรับใบคะแนนสู้ที่น้ำเงิน บัวขาวววัฒนะของเจมริวัฒนยานี่ ยินดีกับผู้ชนะให้กำลังใจผู้แพ้แพ้เอาใหม่ครับแพ้สู้ต่อครับวันนี้ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีแล้วครับแต่ก็อย่างว่าครับผู้ที่ทำได้ดีกว่าก็เป็นผู้ชนะไปครับไม่เป็นไรครับ